Spacecab 2.2L เกียร์ธรรมดากับสีเทาเอลบลูสใหม่ 2026 นะคะ เมื่อวานพารับชมสีขาวไปแล้ววันนี้เอาสีเทาเอลบลูสมาให้รับชมกันบ้างสำหรับรุ่นนี้นะคะ Space Cab ตอนนี้มีให้เลือกอยู่ 2 สีนั่นก็คือสีขาว Siberian White แล้วก็สีเทาเอลบลูสคันนี้นั่นเองค่ะ เมื่อวานนะคะสีขาว Siberian White ราคาอยู่ที่ 733,000 บาท ส่วนวันนี้คันนี้เลยนะคะ สีเทาเอลบลูสราคาค่าตัวน้องนะคะ อยู่ที่ 740,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เซลล์ปีใหม่จะพาทุกท่านมารับชม detail รายละเอียด ฟังก์ชันการใช้งานระบบความปลอดภัยภายนอกภายในนะคะ ของเขาคันนี้ว่าเขามีอะไรกันบ้างเนาะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด 2026 นะคะทุกคนก่อนอื่นเรามารับชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ เห็นมุมนี้นะคะแน่นอนอยู่แล้วสิ่งที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมมาใหม่ในส่วนของ Minor Change 2026 ค่ะ ก็จะเป็นกระจังหน้าดีไซน์แบบ Multi Layer นะคะ ตัวนี้นะคะก็สำหรับตัว Space Cab นะในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็เขาเรียกว่าจะมีการเล่นมิติให้ดูคมชัดมากยิ่งขึ้น สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ชิ้นงานตรงนี้จะเป็นสีเทาที่เป็นเทาเข้มนะคะ ทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะ สีก็จะออกโทนสว่างมานิดนึงจะเป็นเทาที่เป็นเทาอ่อนนะคะ นี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีดำนะ ดีไซน์ภาพรวมแล้วทั้งซ้ายและขวาจะมีขีดๆนะคะ ทำให้แบบดูมีมิติและคมชัดมากยิ่งขึ้น ช่องระบายอากาศนะคะ ภาพรวมแล้วจะดูแบบคล้ายๆกับลวดลายของรังผึ้งมีขนาดใหญ่นะคะ ช่วยเรื่องการระบายความร้อนของอินเตอร์คูลเลอร์ของเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีลวดลายของกระจังหน้าแบบคล้ายๆกับรังผึ้งด้วยนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวา มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ ไฟหน้านะคะดีไซน์ใหม่นะโมเดลเลนค่ะมีการเพิ่มนะคะ เส้นสายตรงนี้นะคะ เข้ามาที่เป็นเส้นสีเทาเนาะทำให้นะคะไฟหน้าดูคมชัดมากยิ่งขึ้นเนาะ Super Daylight ดีไซน์อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยนะ Super Daylight ตรงนี้ทำหน้าที่ได้3อย่างนะคะ เป็นไฟ Super Daylight ส่องสว่างเวลากลางวัน ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันนั่นเองค่ะ ส่วนไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ก็ทำหน้าที่เป็นไฟสูงและไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันนั่นเองค่ะ ดีไซน์ภาพรวมในส่วนของโครมแล้วนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ รับกับสมัยยุคใหม่ 2026 ของเราเลยนะคะ เข้ากันกับในส่วนของกระจังหน้ามากๆเลยสวยงามจริงๆนะคะ ทุกคนสำหรับรุ่นนี้เนาะเอาไปแต่งรถจัดทรงนู่นนี่นั่นก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยค่ะใครที่ไม่ชอบแบบแต่งซิ่งนะคะ ก็จะขับแบบเดิมๆแบบนี้เลยก็ได้เนาะขยับมาด้านล่างนิดนึงในส่วนของกันชนหน้านะคะดีไซน์ air curtain ช่องระบายอากาศนะคะลดแรงต้านทานช่วยให้รถของเราค่ะ วิ่งได้ลู่ลมแล้วก็ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยเนาะไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นเกรด L นะคะ ยังคงเป็นหลอดไส้หรือหลอดฮาโลเจนอยู่นั่นเองนะคะ ฝากระโปรงดีไซน์นะคะ เป็นเส้นสายลู่ลมรับกระหลักโทรศัพท์ช่วยให้นะคะรถของเรานะประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ก็ เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เร็วขึ้นแรงขึ้นนะคะ ตั้งแต่ออกตัว 56% กันเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้ Space Cab ค่ะ จะได้ล้อแม็กเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยขอบ 16 นะคะ ดีไซน์ลักษณะมีก้านเฉียงๆแบบนี้รัดด้วยยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยาง 215/70 R16 นั่นเองค่ะ ระบบเบรกด้านหน้านะคะดิสเบรกนะมีคลิประบายความร้อนนะส่วนด้านหลังระบบเบรกก็จะเป็นดรัมเบรกอยู่นะคะ ในส่วนของช่วงล่างหน้านะคะ คอยสปริงอิสระปีกนก2ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดสำหรับรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ 6 มิลลิเมตรนะคะ แคบมากนะ เติมน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันดีเซลนะสำหรับรถกระบะของเราค่ะอยู่ที่ 76 ลิตรนะ สัญลักษณ์ Space Cab เป็นโครเมียมอยู่ด้านข้างซ้ายขวานะคะ กระจก ดีไซน์เป็นสี two-tone ด้านบนสีเดียวกับตัวรถด้านล่างจะเป็นสีดำที่เป็นดำด้าน มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็น LED มาให้แล้วเรียบร้อย รุ่นนี้นะ Space Cab นะคะ ก็จะได้เขาเรียกว่ามือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ช่วงล่างฐานล้อยาวช่วงล้อกว้างช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนะคะ แล้วก็ช่วงล่างหลังนะคะ เป็นแหนบครึ่งวงรีลองสเปนนะคะ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สแข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้างนะคะ เป็นแหนบที่อยู่ใต้เพลานะคะ มีแหนบทั้งหมดอยู่ 4 แผ่นด้วยกัน รวมแหนบกอดจะเป็น 5 แผ่นนั่นเองนะคะ ความสูงใต้ท้องล้อนะคะ นับจากพื้นล้อไปถึงข้างบนนะสำหรับรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ 190 มม.นะ ก็ตรงนี้นะคะ ไปถึงดุมเฟืองท้ายตรงนี้นะคะ สามารถบรรทุกน้ำหนักได้เยอะเพราะเรามีในส่วนของแชสซีที่เป็นแชสซีขนาดใหญ่ดีไซน์สอดประกบกัน3ท่อนนะคะท่อนหลังสุดทำหน้าที่รองรับน้ำหนักในเรื่องของการบรรทุกนะคะ ท่อนกลางรองรับในเรื่องของ ห้องโดยสาร ส่วนท่อนหน้าสุดรองรับในเรื่องของเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ มาดูด้านหลังไฟท้ายนะคะดีไซน์ LED Clear Lane นะโคมของเขาจะเป็นโคมสีขาวนะคะแต่เวลาเปิดไฟ LED นะคะ ก็จะเป็นแสงสีแดงอยู่นะคะ ก็สวยงามมากยิ่งขึ้นเนาะเวลาเหยียบเบรกแสงไฟดวงด้านบนนะคะ จะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนทำงานคู่กันกับไฟเบรกดวงที่3นะคะ มือจับด้านหลังจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะสัญลักษณ์ด้านนี้ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมด้านนี้นะคะ 2.2 DDI นะ เป็นสติกเกอร์แสดงว่ารถรุ่นนี้คือตัวเครื่องยนต์ 2.2 เนาะ กันชนท้ายดีไซน์ขึ้นลง 2 step นะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นสำหรับตัว Space Cab ก็จะเป็นแบบแยกชิ้นนะคะ ก็เขาเผื่อไว้สำหรับสายซิ่งสามารถถอดได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นใส่ค้ำไทเทนนะคะ แล้วก็ ใส่แม็กลงยาง เปลี่ยนแม็กซิ่งนู่นนี่นั่นก็ตามสไตล์กันไปนะสำหรับตัว Space Cab นะคะกุญแจรีโมทนะคะ มีให้ลูกค้าอยู่ 2 ลูกเนาะไปดูด้านในนิดนึงนะคะปลดล็อก เปิดมาด้านในค่ะ รุ่นนี้ก็ เขาเรียกว่าโครงสร้างห้องโดยสารเสริมเหล็กนะคะ Ultra High Tensile พร้อมประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยนะคะกรณีถ้าจำเป็นต้องเกิดอุบัติเหตุจริงๆ ก็เอาไว้ซับแรงกระแทกนะคะ ป้องกันการสูญเสียนะคะลดอาการบาดเจ็บให้ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารได้นะคะ ก็เป็นระบบ safety ให้เราได้ในระดับหนึ่งนะคะ เป็นรถที่เป็นรถ cab ที่เป็น cab เปิดได้แบบนี้นะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางสังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจะลดที่วางเท้านะคะ รุ่นนี้นะแผงประตูก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าที่เป็นผ้าพรีเมียม ปุ่มควบคุมต่างๆ เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้านะ L นะคะ ปรับไฟฟ้าแต่ยังไม่พับไฟฟ้านะคะ ถ้าพับไฟฟ้าจะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไป ซึ่งไม่มีในตัวของ 2 ประตูนะคะ 2 ประตูตัวเตี้ยจะไม่มีเกรด Z นั่นเองนะคะ จะมีเฉพาะเกรด S แล้วก็เกรด L ด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้นะเกียร์ธรรมดานะคะ ก็จะมีถุงลมนิรภัยนะคะ 2 ลูก ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาจะมีสัญลักษณ์บอกว่าแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนู้นนะคะ มาพร้อมกับระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อแอร์แบ็กทำงานนะคะ ระบบความปลอดภัยมีให้เนาะABS นะคะ ป้องกันล้อล็อก EBD นะคะ กระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะคะ BA เสริมแรงดันน้ำมันเบรกรุ่นนี้มีให้ BOS ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกมีให้ ESS ระบบสัญญาณเตือนฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหันมีให้นะคะ ระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะพวงมาลัยนะจะเป็นยูรีเทนและ and pinion พร้อม power ช่วยผ่อนแรง แกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้นะคะ ก็เวลาเกิดอุบัติเหตุต้องการแบบกระแทกนะคะ ก็ ลดการบาดเจ็บของผู้ขับขี่ได้เนาะสามารถปรับได้4ทิศทางนะคะ ก็จะมีสลักอยู่ด้านล่างนะคะเอาสลักลงขึ้นลงเข้าออกนะคะ ปรับได้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดันสลักขึ้นเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ด้านซ้ายมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ด้วยนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto นะคะ ให้แล้วเนาะ แอร์นะคะ จะเป็นแอร์ manual 3 จุดค่ะ ที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม AC ด้วยค่ะ ไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะ ขยับมานิดนึงนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์ manual นะ จะเป็น 6 speed นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับวงแหวนนะคะ ดึงขึ้นดันไปซ้ายสุดเนาะก็จะมีกล้องนะคะ ภาพมองหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวกุญแจเสียบให้นิดนึง ปุ๊บนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ แป๊บนึงจ้าทุกคน ปุ๊บแบบนี้นะคะ ปุ๊บปุ๊บนี่แบบนี้ก็จะมีนะคะกล้องนะคะ มองหลังให้นะคะ พร้อมเส้นกะระยะแบบนี้ให้ความปลอดภัยนะคะ ให้กับเราก็ผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ มีอัตราทดต่ำในทุกเกียร์ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ แต่ถึงแม้จะมีอัตราทดต่ำในทุกเกียร์ แต่เมื่อจับคู่กับเครื่องยนต์ 2.2 Max Force ใหม่ล่าสุดค่ะ ก็จะให้กำลังนะคะ แรงบิดใน ทุกรอบนะคะ ทุกรอบความเร็วนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือ แรงแน่นอนนะคะสำหรับ รถของเราเนาะสามารถมา test ได้นะคะ เพราะว่าตัว 2.2 ของเราค่ะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรทำงานที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถมา test ได้เนาะในส่วนของตรงนี้นะคะ หน้าจอไปแล้วแอร์ไปแล้วนะคะ ก็ขยับมาด้านนี้นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของไฟหน้านะคะออโต้สามารถปรับได้4ระดับ 0 1 2 3 นะคะ ปรับได้ถ้ามีการบรรทุกเนาะขับขี่ทั่วไปอยู่ที่ 0 มีการบรรทุกประมาณ 200 โลจะอยู่ที่ 1 นะคะ 400 โลจะอยู่ที่ 2 หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็น 3 นั่นเองนะคะ ปุ่ม regen เครื่องยนต์นะคะ มีในยูโร 5 นะคะ ขึ้นมาเนาะจะได้ทำการ regen ก็เมื่อมีสัญลักษณ์ไฟเตือนบนแผงหน้าปัดหน้าจอตรงนี้นะคะ ในส่วนของเข็มเรือนไมล์รุ่นนี้ก็จะได้เป็น feel ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ การคุมโทนสีก็จะเป็นสี two-tone จะเป็นสีครีมสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของเบาะค่ะ 2026 ก็จะได้ลายเบาะใหม่แบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่เวลานั่งแล้วกับสรีระนะคะ ช่วยเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วยนะ เดินได้ด้วยได้สีดำนะคะค่อนข้างจะเป็นสีดำไปเลยนะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดง่ายนะคะทุกคน ไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงนะคะสำหรับรุ่นนี้ ราคาค่าตัวน้อง 740,000 บาทค่ะ เป็นลูกค้าเก่าอีซูซุรับส่วนลดเพิ่มเติม 5,000 บาท พร้อมสิทธิ์หมุนวงล้อส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะคะ กับแคมเปญ Max Force Big Thanks ขอบคุณจากใจนะคะสำหรับลูกค้ายี่ห้ออื่นนะ ถ้าไม่เคยใช้รถอีซูซุก็จะมีแคมเปญโปรย้ายใหญ่นะคะ ใช้ยี่ห้ออื่นแล้วเปลี่ยนมาใช้อีซูซุก็ได้ส่วนลดเพิ่มเติมอีก 5,000 บาทสำหรับการซื้อรถกระบะเนาะถ้าเป็น MU-X ก็เพิ่มเติมอีก 10,000 บาทนั่นเองนะคะดูเครื่องยนต์กันต่อนะคะ สำหรับคันนี้เครื่องยนต์ 2.2 Max Force ใหม่นะคะ รหัสเครื่องยนต์ RZ4FTC ค่ะรหัสเครื่องยนต์ทุกอย่างใหม่หมดเลย เพราะมีการปรับเปลี่ยนฝาสูบเสื้อสูบก้านสูบเพลาข้อเบี่ยงและเพลาลูกเบี้ยวมาใหม่นะคะ EVGS Turbo ค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพการอัดอากาศตอบสนองดีขึ้นในทุกช่วงรอบความเร็วนะคะ แล้วก็ ECM เป็นแบบ multi-core เพิ่มประสิทธิภาพ การประมวลผลนะคะของเครื่องยนต์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ หัวฉีดแรงดันสูงนะคะ 250 เมกะปาฮาวค่ะ แล้วก็เสื้อสูบแข็งแกร่งพิเศษนะ เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ขึ้นมาเพื่อรองรับแรงบิดที่สูงขึ้น รุ่นนี้ให้แรงบิดสูงสุดให้แรงม้าสูงสุดที่ 163 แรงม้า แรงบิดที่ 400 นิวตันเมตร ทำงานที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะ เอกลักษณ์ของ Isuzu นะคะ โซ่ราวลิ้นนะ ทนทานทำงานเงียบนะขับเคลื่อนเพลาลูกเบี้ยวด้วยเฟืองและโซ่นะคะ การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ค่ะ เขาก็จะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้า ช่วยในเรื่องการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ ก็ Space Cab เนาะเกียร์ธรรมดานะคะ ประหยัดน้ำมันดูจากใบ Eco Stick นะ ตัวนี้นะคะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวน้อง 740,000 บาทนะคะ Space Cab 2.2L เกียร์ธรรมดา ถ้าเกียร์ออโต้ก็เพิ่มไปอีก 40,000 บาทนะคะ สำหรับว่าเกียร์ออโต้นะคะ แตกต่างจากเกียร์ธรรมดาก็อันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของเกียร์นะคะ แล้วก็ body ทุกอย่างเหมือนกัน แล้วก็จะมีเรื่องของระบบความปลอดภัย ถ้าออโต้นะคะ เพิ่มอีก 40,000 ไม่ได้เพิ่มเฉพาะในส่วนของเกียร์ ลูกค้าก็จะได้ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ESC ควบคุมการทรงตัวของตัวรถ TCS ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ Engine Start Stop System นะที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะสำหรับถ้าเป็นตัวเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยมั่นใจ 100% บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะคะ สัญญาอนุมัตินัดรับรถกันอีกทีหนึ่ง ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้นะคะเซลล์ปีใหม่ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ